ถ้าในเรื่องของการใช้เสียงนะคะ หญิงเองก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่หลายๆท่านเห็นเนี่ยว่าร้องเพลงมาอย่างยาวนานนะคะ รวมถึงมีงานรีวิว งานพิธีกร งานเอ่อเล่นละครด้วย ทุกๆงานนะคะล้วนแล้วแต่ต้องใช้เสียงค่ะ แต่ว่าทำไมหญิงถึงคงคุณภาพของเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ เคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ต้องฉีดยาเวลาที่ไม่มีเสียงนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะหญิงมีตัวช่วยดีๆ ตัวนี้แล้วนั่นก็คือ Ganzel Refreshing Mouth Spray นะคะ ไม่ฉีดยาอีกเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบรรเทาอาการระคายเคือง ไม่ว่าคุณจะเจ็บคอจากการใช้เสียง จากการเป็นไข้ไม่สบายหรือว่าโดนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เขาสกัดจากสมุนไพรถึง สิบหก ชนิดค่ะ ช่วยสมานแล้วก็บรรเทาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ฉีดพ่นเป็นประจำค่ะ นอกจากที่จะช่วยให้คอของเรานะคะ อักเสบน้อยลงแล้ว ยังทำให้ลมหายใจเราหอมสดชื่น เพิ่มความมั่นใจเวลาที่เราต้องเข้าสังคมได้อีก รู้อย่างนี้แล้ว หันมาใช้ Ganzel Refreshing Mouth Spray กันนะคะ
Ganzel Vivo.